แย่แล้วทุกคนซอสหกบนเคาน์เตอร์เตาที่เพิ่งซื้อมาใหม่ทำไงดี
ทำ
คิดออกแล้วเลยค่ะ
นี่
แค่มีน้ำกับผ้าผืนเดียวก็สามารถทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายวันนี้เราสาธิตวิธีการทำความสะอาดง่ายๆชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะคราบสกปรกคราบซอสเต็มหน้าเตาเลยค่ะเรามาลองดูกันค่ะว่าผ้าผืนเดียวจะเอาอยู่ไหมเช็ดกันเลยค่ะทุกคนเลยผ้าผืนเดียวก็เอาอยู่จริงแบบที่ร้านแจ้งไว้เลยค่ะสะอาดและดูสวยงามเหมือนเดิมเลยค่ะมากค่ะเคาน์เตอร์เตาแบบนี้ดูแลง่ายและยืนทำกับข้าวได้สะดวกสบายแต่เปลี่ยนมาใช้เคาน์เตอร์เตาแบบนี้เลิกกังวลเรื่องการทำความสะอาดไปเลยค่ะเพราะทำความสะอาดง่ายจริงและประหยัดเวลามากรุ่นที่เราสั่งซื้อมาจะเป็นรุ่นงาหินขัดไซส์พิเศษสีแดงแก๊สสองหัวค่ะหม้อและกระทะตั้งแต่หม้อเบอร์เล็กจนถึงหม้อเบอร์ใหญ่ได้เครื่องปรุงสะดวกมากที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์เตาอยู่นำเคาน์เตอร์เตาอั้งโล่จีนโบราณแบบนี้เลยค่ะยันอีกเสียงว่าใช้ดีจริงตรงปกแน่นอนใครที่ใช้แก๊สไม่เป็นทางร้านก็ยังมีเตาถ่านเตาฟืนอีกด้วยตัวเลือกให้มากกว่า
เดี๋ยว ให้ ค่ะ เดี๋ยว ไป นี่ สะ ชอบ ตั้ง ก็ ค่ะ ส่วน วาง หยิบจับ ใคร แนะ ยืน และ มี
แปดสิบ แบบคุณภาพดีแข็งแรงทนทานและราคาจับต้องได้พิกัดร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีหน้าร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักค่ะหน้าร้านจะมีเตาใบใหญ่สีแดงตั้งอยู่ค่ะลองสังเกตดูนะคะมีคุณภาพรีบไปสั่งซื้อสั่งจองกันค่ะทุกคน
คุณ พิ ค่ะ สินค้า